สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ ก็จะมาพร้อมกับโปรโมชั่นลดราคาพิเศษของ iPhone ทุกรุ่น อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเครื่องเปล่านะครับ หรือว่าซื้อพร้อมโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ ซึ่งเราก็จะมีโปรใหม่ๆนะครับมาอัปเดตให้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ทุกเดือนนะครับ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน หรือว่าอยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาส่งท้ายเดือนของ iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อป 2 รุ่นเลยนะครับที่ผมสรุปราคามาให้ได้ดูกัน ซึ่งก็จะเป็น iPhone 14 Pro Max แล้วก็ iPhone 13 Pro Max ล่าสุดทั้ง 2 รุ่นนี้ยังพอหาซื้อกันได้บ้างนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone 14 Pro Max หรือว่า 13 Pro Max เดี๋ยวมาดูข้อมูลราคาข้อมูลโปรโมชั่นในคลิปนี้ว่าถ้าเราอยากจะซื้อสามารถซื้อได้ที่ไหน แล้วก็ราคาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อนำทั้ง 2 รุ่นนี้มาเทียบกันก็เหมือนกันเกือบจะทุกอย่างนะครับ แต่ว่า 14 Pro Max เป็นรุ่นที่ใหม่กว่า ด้านหน้าไม่มีรอยบากแล้วนะครับ จะเปลี่ยนมาใช้เป็น Dynamic Island แทนนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็น แต่ว่าด้านหลังเหมือนกันทุกอย่างนะครับ กล้องหลัง 3 ตัว ชิปสำหรับ 14 Pro Max ก็จะเป็นตัวที่ใหม่กว่านะครับ ซึ่งแน่นอนว่าราคาก็จะแพงกว่า iPhone 13 Pro Max เช่นเดียวกัน ในเรื่องของราคานะครับสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ก็มีการลดราคาให้น่าสนใจทั้ง 2 รุ่นนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 14 Pro Max แล้วก็ 13 Pro Max นะครับ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 28 เมษายน ปี 2024 มีราคาจากหลายร้านนะครับ มาให้ท่านได้เลือกซื้อกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 14 Pro Max ตอนนี้สินค้าหมดนะครับ ถ้ามีจะเป็น iPhone 14 Pro ซึ่งเหมือนกันทุกอย่างต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้น ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ จากราคาปกติ 41,900 ลดราคาเหลือ 35,900 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้ 10 เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 3,590 บาทต่อเดือนเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ส่วน iPhone 13 Pro Max จาก Lazada นะครับ ก็จะมีเป็นร้านนี้ซึ่งเป็นเครื่องนอกประกันจะเป็นประกันล้านนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max จากราคาปกติ 39,900 ลดราคาเหลือเพียง 25,900 บาทนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถมาสั่งซื้อได้ ในส่วนของสีมีทั้งหมด 6 สีนะครับสำหรับความจุ 128 GB วิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อก็เลือกได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางได้ผ่อนได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตโอนก่อนทำได้ทั้งหมดสินค้าเปลี่ยนคืนได้ด้วยนะครับภายใน 7 วันแล้วก็มีประกันให้ 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Lazada สำหรับการซื้อ iPhone 14 Pro แล้วก็ 13 Pro Max นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็กดเข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับส่วนทางด้านแอป Shopee ตอนนี้ก็จะมีเหลือเป็น iPhone 13 Pro Max เท่านั้นนะครับราคาเริ่มต้นที่ 29,899 ซึ่งร้านนี้มีทั้ง iPhone 13 Pro แล้วก็ 13 Pro Max นะครับเราสามารถเข้าไปเลือกได้ว่าเราจะซื้อเป็นรุ่นไหนในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากร้านให้ 1 ปีซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อจาก Shopee นะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max ก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ดูราคากันต่อจากร้านอื่นกันบ้างนะครับที่มีขายแล้วก็สามารถสั่งออนไลน์ได้เริ่มดูกันที่ร้าน Banana IT นะครับซึ่ง Banana ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าจะเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของเขาก็ได้นะครับสำหรับ iPhone 14 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ล่าสุดนะครับยังมีขายมีให้เลือกทั้งหมด 4 ความจุนะครับสำหรับสีมี 4 สีในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 38,700 ท่านใดที่อยากจะสั่งซื้อก็ไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ Banana นะครับส่วน iPhone 13 Pro Max จาก Banana เหมือนกันก็ล่าสุดยังมีขายนะครับในเว็บไซต์ของเขามีให้เลือกทั้งหมด 4 ความจุนะครับสำหรับสีมี 4 สีจากราคาปกติ 42,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 27,900 บาทนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ท่านใดที่อยากจะสั่งซื้อจาก Banana นะครับก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเขาหรือว่าจะไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปได้ที่ร้าน Banana นะครับมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศดูต่อกันที่ราคาจากทางด้านร้าน Power Buy นะครับ iPhone 14 Pro Max ก็ยังมีขายนะครับแต่ว่าจะเป็นรุ่นความจุ1 เทราไบต์เท่านั้นจากราคาปกติ 66,900 ลดราคาเหลือ 48,994 บาทใครที่อยากจะได้ 14 Pro Max นะครับแล้วก็ชอบเป็นความจุเยอะๆนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของ Power Buy ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับเข้าไปสั่งซื้อกันได้ส่วน iPhone 13 Pro Max อีกร้านหนึ่งก็ขายโดยทางเซ็นทรัลนะครับ iPhone 13 Pro Max ความจุ 256 GB สี Alpine Green นะครับมีสีเดียวเท่านั้นแล้วก็เป็นความจุ 256 GB ด้วยขายอยู่ที่ 46,900 บาทนะครับท่านใดที่อยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์เช่นเดียวกันนี่ก็จะเป็นสรุปรวมเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 14 Pro Max แล้วก็ 13 Pro Max นะครับค่อนข้างที่จะหาซื้อได้ยากนะครับแต่ว่าก็ยังพอมีถ้าเราจะสั่งซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก Lazada Shopee Banana IT นะครับหรือว่า Power Buy ท่านชอบร้านไหนก็ สามารถไปหาซื้อกันได้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 14 Pro Max แล้วก็ 13 Pro Max มาดูกันว่าล่าสุดนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ ค่ายไหนที่ยังมีขายบ้างสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันก่อนนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 14 Pro Max มีขาย 4 ความจุนะครับก็คือ 128 256 512 แล้วก็1 TB ในส่วนของสีมี 4 สีนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 44,900 สำหรับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา 27,400 ย้ายค่ายลดอีก 1,000 นะครับเหลือ 26,400 เท่านั้น มาดูตัวอย่างโปรเน็ตรายเดือนของเขานะครับแบบแรกก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับซื้อได้ที่ราคา 27,400 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 9,000 บาทนะครับสัญญา 24 เดือน อินเทอร์เน็ต 4G แล้วก็ 5G นะครับให้มาใช้รวมกันแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดส่วนค่าโทร 1,200 นาทีโปร 1499 ซื้อได้ที่ราคา 37,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,500 บาท สัญญา 12 เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดค่าโทร 1,000 นาที อีกโปรหนึ่งก็จะเป็นโปร 1499 เหมือนกันซื้อได้ที่ราคา 29,500 ค่าเน็ตล่วงหน้า 8,000 นะครับสัญญา 24 เดือน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดค่าโทร 1,000 นาที ส่วน iPhone 13 Pro Max นะครับจากทางด้านค่าย True Move H เหมือนกันนะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 31,600 ถ้าย้ายค่ายลดอีก 1,000 นะครับเหลือ 30,600 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี 4 ความจุนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 42,900 โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับเริ่มต้นดูกันที่แบบแรกเป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับซื้อได้ที่ราคา 31,600 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับอินเทอร์เน็ต 4G แล้วก็ 5G ให้มาใช้รวมกันไม่อั้นไม่ลดสปีดส่วนค่าโทร 1,200 นาทีโปร 1399 ซื้อได้ที่ราคา 33,100 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาท สัญญา 12 เดือน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดโปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 34,100 ค่าเน็ตล่วงหน้า 100 นะครับสัญญา 12 เดือน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดค่าโทร 700 นาที สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 ซื้อได้ที่ราคา 37,100 ค่าเน็ตล่วงหน้า 500 บาท สัญญา 12 เดือน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดค่าโทร 300 นาที นี่ก็จะเป็นโปรสำหรับการซื้อ iPhone 14 Pro Max แล้วก็ 13 Pro Max จากทางด้านค่าย True นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2 ก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 14 Pro Max ความจุ 128 GB โปรโมชั่นพิเศษส่งท้ายเดือน ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 31,300 ย้ายค่ายลดอีก 1,500 นะครับ ซึ่งถ้าท่านเป็นลูกค้า dtac ใช้งานมา 12 เดือนขึ้นไปก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ส่วนคนที่เปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 32,300 นะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 4,800 โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 33,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 บาท โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 16,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 360 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ ส่วน iPhone 13 Pro Max มีขาย 2 ความจุนะครับ เริ่มต้นที่ความจุ 128 GB ซื้อได้ที่ราคา 24,900 บาทนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 โปร 1099 ซื้อได้ที่ราคา 28,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาท แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 32,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาท ถ้าเป็นรุ่นความจุ 256 กิกก็ซื้อได้ที่ราคา 28,900 นะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 โปร 1099 ซื้อได้ที่ราคา 32,400 โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 36,900 ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ นี่ก็จะเป็นโปรล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 14 Pro Max แล้วก็ 13 Pro Max จากทางด้านค่าย dtac นะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ ตอนนี้มีขายเฉพาะ 13 Pro Max เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ซื้อได้ที่ราคา 25,000 บาท มีขาย 4 ความจุสำหรับสีมี 3 สีนะครับ วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ AIS นะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 14 Pro Max แล้วก็ 13 Pro Max นะครับ iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อปทั้ง 2 รุ่น วันนี้สรุปราคาในช่วงปลายเดือนเมษายนมาให้ ท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับ กดสั่งซื้อกันได้เลย ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ ชอบราคาชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ